สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car World Review วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับ Lexus ES ปี สองพันยี่สิบห้า รถซีดานสุดหรูจากแบรนด์ญี่ปุ่นที่มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องในด้านการออกแบบ เทคโนโลยีและสมรรถนะเพื่อให้ผู้ขับขี่ได้รับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมทั้งในด้านความสะดวกสบายและความปลอดภัย เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Lexus ES ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ขององค์การออกแบบที่หรูหราและโฉบเฉี่ยว กระจังหน้าแบบ Spindle Grille ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Lexus ทำให้ตัวรถดูโดดเด่นและสง่างาม ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมระบบไฟ Daytime ที่ช่วยเพิ่มความสว่างและปลอดภัยในการขับขี่ แม้ในเวลากลางวันตัวถังถูกออกแบบให้มีความลื่นไหลตามหลักอากาศพลศาสตร์ เพื่อช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ สำหรับภายในห้องโดยสารของ Lexus ES ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นเน้นความหรูหราและทันสมัยเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังระดับพรีเมียมที่ให้ความสบายสูงสุดทั้งในระยะสั้นและระยะไกล คอนโซลกลางมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับระบบ Infotainment อันทันสมัยที่สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto นอกจากนี้ยังมีระบบเสียง Mark Levinson ที่ช่วยเพิ่มประสบการณ์การฟังเพลงได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในด้านสมรรถนะ Lexus ES ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริด สองจุดห้า ลิตรที่ให้กำลังถึง สองร้อยสิบห้า แรงม้าระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที ที่ทำงานได้อย่างราบรื่นและประหยัดน้ำมัน ระบบขับขี่ได้รับการปรับปรุงเพื่อให้การขับขี่เป็นไปอย่างนุ่มนวล แต่ยังคงความคล่องตัวในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือการเดินทางไกล เทคโนโลยีความปลอดภัยใน Lexus ES ปี สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ และระบบ Lane Keep Assist ที่ช่วยให้การขับขี่ของคุณปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สำหรับราคาของ Lexus ES ปี สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยนั้นคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมที่คุณเลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับรถยนต์ที่มีคุณสมบัติครบครันทางด้านความหรูหรา สมรรถนะและเทคโนโลยี สรุปแล้ว Lexus ES ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถซีดานหรูที่ตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการความสบาย ความปลอดภัยและสมรรถนะที่ดีเยี่ยมหากคุณกำลังมองหารถที่ครบเครื่องทั้งความหรูหราและการใช้งาน Lexus ES เป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาดขอบคุณที่ติดตามชมรีวิวจากช่อง Car World Review อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆจากเราครับ